ครับผมสวัสดีครับสมาชิกวิขับมันเต็งประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับที่เด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวในนั้นนะครับก่อนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่ ไลน์ ที ดี เจ็ดแปดเก้า นะครับข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับ มวยเน้นกีฬาอื่นให้สมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยครับหนึ่งคู่นั้นศึกฟุตบอลลีกทูอังกฤษนะครับแข่งเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมสต็อกปอร์ตเจอทีมมิตตันคินดอนนะครับ จะบ้านอันดับที่สอง สามสิบเจ็ดนัดหกสิบแปดแต้มทีมอันดับที่สี่ สามสิบเก้านัดหกสิบสี่แต้ม ล่าสุดที่เจอกันนะครับก็กินกันไม่ลงเจ้าไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูฟอร์มเกมเล่นนัดล่าสุดทั้งสองทีม ล่าสุดทีมเจ้าบ้านสต็อกปอร์ตเสมอทีมคาวเล่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทีมเยือนมิตตันคินดอร์ล่าสุดเอาชนะ ครัวเล็กซานดาไปสามประตูต่อหนึ่ง มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านสต็อกปอร์ต ลงสนามเกาหลีมาก็สามสิบเจ็ดนัดแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมชนะสิบเก้าเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปเจ็ดนะครับ ห้าเกมล่าสุดในเกมลีกยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะหนึ่งเสมอไปสี่นะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนมิตตันคินดอนบ้างก็ลงสนามเกาหลีมาสามสิบเก้านัดแข่งมากกว่าสองเกมนะครับชนะยี่สิบเสมอเจ็ดแพ้ไปสิบสอง ห้าเกมล่าสุดในเกมลีกชนะสามแพ้สอง เจอกันในรวมมองผลในหลังไปก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับผัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับราคาเป็นทีมเจ้าบ้านสต็อกปอร์ตต่อในราคาครึ่งลูกแน่นอนครับมองผลงานตามฟอร์มช่วงนี้ผมถือว่าผลงานเจ้าบ้านสต็อกปอร์ตนะครับ ทำแต้มหล่นหายไปเยอะนะครับจากฟอร์มห้านัดในเกมลีกเสมอไปถึงสี่เกมและเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวนะครับส่วนมิตันคินดอนก็ถือว่าฟอร์มก็กำลังดีนะครับ ดูจากผลงานการเจอกันผมว่ามิตันคินดอนดูผลงานดูดีกว่าด้วยผมว่าบอลคู่นี้ออกได้สามหน้าแพ้ชนะเสมอมีถือว่าโอกาสที่จะแบ่งแต้มมีสูงนะครับ มิตันคินดอนไม่น่าจะถึงแพ้เต็มที่ก็เสมอนะครับ มั่นใจบอลรองครับลองมิตันคินดอนในราคาครึ่งลูกผมมองไม่แพ้สำหรับค่ำคืนนี้ ฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ